ข้อความจาก Sananda ถึงทุกท่าน ฉันชื่อ Sananda และฉันมีความสุขมากที่ได้พูดคุยกับพี่น้องชายหญิงบนโลกนี้ต่อไปพวกเราเหล่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างได้สื่อสารกับมนุษยชาติมาอย่างต่อเนื่องและได้นำเสนอความจริงอันไม่พึงปรารถนามากมายพวกท่านหลายคนมีปฏิกิริยาเชิงลบต่อสิ่งนี้แทนที่จะยอมรับและก้าวต่อไปปฏิกิริยาเหล่านั้นกลับทำให้ความก้าวหน้าในการก้าวสู่การตื่นรู้ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่มนุษย์ปรารถนานั้นช้าลง คุณไม่สามารถต่อต้านความจริงทุกประการด้วยความเคียดแค้นหรือความโกรธได้นี่คือสิ่งที่ฝ่ายมืดต้องการให้คุณทำเส้นทางแห่งแสงสว่างนั้นไม่ง่ายสำหรับเผ่าพันธุ์ใดๆในจักรวาล การวิวัฒนาการสู่มิติที่สูงขึ้นมักมาพร้อมกับการเสียสละ เช่นการสละชีวิตมนุษย์โดยการละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวแทนของคุณค่าทางวัตถุและก้าวไปสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างในมิติต่างๆของกาแล็กซี่นอกจากนี้ การยอมสละชีวิตส่วนตัวเช่นอัตตาตัวตนและความเห็นแก่ตัวและปล่อยให้จิตวิญญาณและจิตสำนึกแห่งแสงสากลควบคุมตัวตนของคุณ หากใครคนหนึ่งจริงจังกับการก้าวเข้าสู่โลก5มิติใหม่มนุษย์ที่ไม่ได้อยู่ในกรอบเดียวกันย่อมทำได้เพียงดึงพวกเขาลงมาและชะลอกระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่5มิติให้ช้าลงหากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์มนุษย์ของเหล่าผู้รู้แจ้งพวกเขามักจะใช้เวลาอยู่อย่างสันโดษทิ้งทุกคนที่พวกเขารู้จักไว้เบื้องหลังไม่สนใจ เส้นทางที่พวกเขาเลือกไปสู่สัจธรรมและแสงสว่างตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเรื่องนี้คือพระพุทธเจ้าพระองค์ละทิ้งครอบครัวที่ร่ำรวยโดยไม่หันหลังกลับ อีกหลายท่านก็เสียสละตนเองเพื่อมนุษยชาติไม่มีใครสามารถก้าวไปสู่โลกแสงสว่างที่สูงขึ้นได้โดยไม่ละทิ้งความยึดติดในสามมิติมนุษย์ส่วนใหญ่ใช้เวลาว่างไปกับงานการหาเงินการเอาตัวรอดหรือสิ่งที่ไร้ความหมายเช่นการไปซื้อของดูหนังดูคอนเสิร์ตดูกีฬาอยู่ร้านอาหารอยู่บาร์ในวันหยุดพักผ่อน ดูการแสดงในมือถือเล่นแอปพลิเคชันต่างๆการดื่มสุราการสูบบุหรี่การใช้ยาเสพติดต่างๆและอื่นๆอีกมากมายซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นเพียงการสร้างความบันเทิงให้กับตนเองเท่านั้นคุณคิดว่าการดำรงอยู่ที่เอาแต่ใจตัวเองแบบนี้จะได้รับผลตอบแทนหรือไม่ ไม่เลยมนุษย์ทุกคนจะต้องตอบคำถามต่อพระเจ้าเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาทำหรือพยายามทำเพื่อช่วยผู้อื่นจากความชั่วร้ายด้วยการช่วยหยุดยั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สงครามความยากจนและความอดอยาก โดยพื้นฐานแล้วคือการที่พวกเขารับใช้แสงสว่างบนโลกแม่พระธรณีพระเจ้าจะไม่ยอมให้ใครได้เลื่อนขั้นผู้ที่หลงระเริงไปกับอัตตาของตนเองและเพียงแต่มองดูมนุษย์ถูกอำนาจของนักการเมืองที่ทุจริตทำร้ายแม้กระทั่งบูชาและสนับสนุนผู้นำชั่วร้ายเหล่านั้นหากคุณไม่ขยายจิตวิญญาณคุณจะไปที่ไหนไม่ได้นอกจากไปสู่มิติที่ต่ำกว่า เส้นทางแห่งแสงสว่างไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นมนุษย์ที่เปี่ยมพลังและมั่งคั่งร่ำรวยแต่มันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงมันเกี่ยวกับการสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยการกระทำและแบ่งปันกับผู้อื่น ลองดูเศรษฐีชั้นสูงของคุณสิซึ่งมนุษย์หลายคนยังคงบูชาพวกเขาขโมยความมั่งคั่งจากมนุษยชาติ และพวกเขาจะไม่มีวันแบ่งปันมันกับใครเลยยกเว้นแต่จะใช้จ่ายเพื่อตัวเองหรือใช้มันต่อต้านอารยธรรมมนุษย์เพื่อกดขี่หรือกดขี่มนุษย์ให้มากขึ้น พวกเขาเป็นเพียงความชั่วร้าย และไม่มีอะไรที่เป็นมนุษยธรรมในตัวพวกเขาเลยมีแต่ความโลภล้วนๆหลายคนบนโลกใบนี้ยังคงอยากเป็นเหมือนพวกเขาและต้องการมีเงินทองเป็นของตัวเองรากเหง้าของความเห็นแก่ตัวมาจากความมืดและนี่คือแก่นแท้ของสังคมมนุษย์ เราไม่ต้องการวิญญาณในมิติที่สูงกว่าที่สนใจแต่ตัวเอง เราเห็นได้ว่ามนุษย์ชอบพูดมากและพูดมากแต่เมื่อถึงเวลาลงมือทำจริงเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของตนเองคนส่วนใหญ่กลับหายตัวไปในชีวิตที่เอาแต่ใจตัวเองคุณคิดว่าอารยธรรมอื่นจะทำทุกอย่างเพื่อมนุษยชาติหรือในขณะที่ประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่กลับไม่แม้แต่จะยื่นมือออกไปเพื่ออิสรภาพของตนเองเลยหรือ แน่นอนว่าไม่มนุษย์ยังคงสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งไม่มีอยู่จริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงของคุณได้ความจริงจะยังคงเหมือนเดิมไม่หวั่นไหวไปกับคำโกหกใดๆมนุษย์ต่างมองหาช่องโหว่ต่างๆเพื่อหลุดพ้นจากเมทริกซ์3มิติ เพื่อหลีกเลี่ยงโลกแห่งจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างดังที่พวกเราสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กซี่และแสงสว่างได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ไม่มีทางลัดสำหรับใครเลยทำได้เพียงผ่านกระบวนการวิวัฒนาการเพื่อก้าวไปสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตื่นรู้แห่งแสงสว่างและความรักทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อโชคชะตาของตนเองจุดหมายปลายทางของพวกเขาจะเป็นอย่างไรซึ่งจะสะท้อนออกมาในพลังสั่นสะเทือนโดยรวมของพวกเขา การทำงานทางจิตวิญญาณที่จำเป็นนั้นง่ายมากเช่นเดียวกับการทำสมาธิเงียบๆทุกวัน ส่วนที่เหลือจะได้รับการดูแลผ่านการพัฒนาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างของพวกเขาเอง ยิ่งทุกคนหลีกหนีจากความจริงนานเท่าไหร่เขาหรือเธอก็จะยิ่งจมอยู่กับความจริงในมิติที่ต่ำกว่านานเท่านั้นขณะที่พวกเขากำลังวิ่งเข้าหาแต่คำโกหกที่มาจากฝ่ายมืดซึ่งจะพาพวกเขาไปยังดาวเคราะห์ที่ต่ำกว่าโลกไกอาอาจารย์ทางจิตวิญญาณทุกคนเช่นพระพุทธเจ้าศาสดามูฮัมหมัดคานธีกวนอิมกฤษณซานัตคามูระ เซนเจอแมงและคนอื่นๆอุทิศชีวิตมนุษย์ของตนให้กับเส้นทางแห่งการตรัสรู้คุณถูกตั้งโปรแกรมให้เพิกเฉยต่อความจริงและทำตามคำโกหกที่สร้างขึ้นโดยเหล่าสมุนผู้รับใช้ของความชั่วร้ายไม่มีใครต้องการมนุษย์ ที่รับใช้และติดตามวิญญาณมืดในมิติที่5เพราะพวกเขาจะพาแต่ความมืดและความเห็นแก่ตัวมาด้วย การดำรงอยู่ในมิติที่ 5 และมิติที่สูงกว่านั้นล้วนเกี่ยวกับความรัก แสงสว่างความจริงการสนับสนุนการแบ่งปันและการมีเมตตาต่อกันชีวิตในมิติที่สูงส่งนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์และการกระทำที่บริสุทธิ์และแท้จริงซึ่งหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณไม่ใช่หล่อเลี้ยงอัตตาที่มีวาระแต่ความเห็นแก่ตัวพระผู้เป็นเจ้าทรงควบคุมกระบวนการยกระดับนี้ดังนั้นวิญญาณเดียวที่จะตื่นรู้คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าสู่มิติที่5คุณไม่สามารถโกหกเพื่อไปสู่ความจริงอันสูงส่งของแสงสว่างได้เพราะแรงสั่นสะเทือนของคุณจะดังกึกก้องบ่งบอกตัวตนที่แท้จริงภายในของคุณและจุดที่คุณพัฒนาในฐานะวิญญาณ คุณมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่บินตูลูประเทศมาเลเซียเมื่อเสาแสงสีแดงและสีส้มปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนมันคือการโจมตีของกองกำลังมืดจากโลกต่อประชากรมนุษย์ในพื้นที่นั้น เหล่าฝ่ายมืดส่งเครื่องบินขึ้นที่สูงปล่อยก๊าซจากการทดลองที่มองไม่เห็นออกมาพยายามวางยาพิษมนุษย์ในพื้นที่นั้นกองกำลังแสงกาแล็กซี่เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีในชั้นบรรยากาศขณะที่พวกเขากำลังลาดตระเวนดาวเคราะห์ของคุณอยู่ตลอดเวลาพวกเขาจึงส่งยานแสงไปชำระล้างท้องฟ้าและอากาศให้ ผลที่ตามมาคือแรงสั่นสะเทือนที่เพิ่มขึ้นซึ่งเห็นได้จากแสงสีแดงและแสงสีส้มในยามค่ำคืนพวกเราเหล่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสง นำเสนอแต่ความจริงหากพวกเจ้าไม่ยอมรับพวกเจ้าก็จะไม่ได้ไปสู่ดินแดนแห่งแสงอันสูงส่งพร้อมกับอิสรภาพความสามัคคีความสงบสุขและความอุดมสมบูรณ์ขอส่งความรักอันสูงสุดของฉันไปยังดวงวิญญาณบนพระแม่ไกอา จงติดตามความจริงและแสงสว่างหากคุณต้องการออกจากเมทริกซ์3มิตินี้ด้วยการก้าวขึ้นสู่โลก5มิติแห่งความสามัคคีพี่น้องชายหญิงที่ยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวชีวิตที่ตั้งอยู่บนความรักแสงสว่างและการรับใช้ผู้อื่นเท่านั้น Sananda ถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งพลังแห่งกาแล็กซี่